เอาใจสายทูโทน มีรุ่นอะไรบ้าง ไปดูกันเลย เริ่มกันที่ Datejust Rose Gold ไซส์ สามสิบหก ด้วยความที่หน้าปัดสีขาว ตัวเรือนเป็นสีทูโทน rose gold ทำให้เรือนนี้สวยเรียบหรู มาในราคา สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ต่อกันด้วย Datejust Roman ไซส์ สามสิบหก หน้าปัดสีขาว ตัวเลขบอกเวลาแบบโรมันสีทอง เรียบหรูดูดีสุดๆเลย มาในราคา สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ต่อมาเป็น Submariner ไซส์ สี่สิบ ตัวเรือนมีความคลาสสิกเรียบง่าย แต่ดูดีมาก มาในราคา สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท ต่อกันที่ Sky Dweller Champagne ไซส์ สี่สิบสอง เป็นรุ่นที่แสดง สอง เขตเวลา สายเดินทางทั่วโลกต้องมี มาในราคา หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ปิดท้ายด้วยนี่เลย Daytona วาย จี ไซส์ สี่สิบ หน้าปัดสีดำ ตัดกับขอบกรอบทองลงตัวสุดๆ รุ่นนี้บอกเลยว่าฮอตมาก มาในราคา หกแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเอง